งี่เง่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิญค่ะเชิญ
ขอรองเท้าเอง
ทำยังไงต่อเนาะ
อย่างี่เง่า
อ๋อ
มาทางนี้เลยครับ
นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ
นั่งค่ะสมาธินั่งด้านนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวรู้สึกด้านนั้นจะแคบไปนิดนึง
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ทำไข่เค็มครับทำกี่ลูกดีคะลูกละ2
พี่เขาจะสาธิต
เหรียญ
ว่า
ลูกละ2 เหรียญ
เขาให้เขาทำคนละลูกก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะ
ทำแล้วสามารถนำกลับบ้านได้เลย
ไข่สีขาวคือไข่
เค็ม
ไม่ใช่ไข่อะไรเม็ด
ไข่เป็ด
แล้วทำไมอันนี้มันเป็นไข่เขียวอ่ะ
มันไม่ใช่เปลือก
มันเป็นเปลือกลูก
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ทำนะ
คืออะไรเนี่ย
เทแป้งเกลือครับอันนี้รู้จักไหมเอ่ยนี่คืออะไรเอ่ย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
จับดูสิคืออะไร
ไม่เลอะ
ไม่เป็นไร
จับได
เดี๋ยว้เราล้างมือได้
จับนะ พลจับลองจับของพล
มันเป็นแบบนิ่มๆอย่าแบ่ง
แป้งไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทาหน้าได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้นี่แป้งสงกรานต์อันนี้เขาเรียกดินสอพองนะคะ
พลจับได้ลองจับได้
เดี๋ยวเราขอมือเปื้อนกันเนาะ
แป้ง
ดูนี่นี่ ดินน้ำมันจับเล็บเนี่ย
เราเทแป้งในถ้วยเล็กใส่ในถ้วยใหญ่เลยครับ
แป้งเอาแป้งเท
แป้งหมดเลยเหรอ
เอาแป้ง
เทใส่หมดเลยค่ะ
เทหมดเลย
เทใส่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักน้ำในนี้ใส่ในตักน้ำใส่ในนี้4 ช้อนครับตักน้ำในแก้วใส่ในนี้4 ช้อน
ใช้น้ำ ช้อน
น้องพลตักน้ำในแก้วนี้ใส่นี่4 ช้อนนะคะน้ำ
ใช่
หนึ่งสอง
2
นี่
เอียงเอียงหน่อยเอียงหน่อย
สี่
อ่ะ
เสร็จแล้วครับ
4คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันคนให้น้ำเกลือละลายนิดนึง
ตักเยอะๆหน่อยดิดูตักนิดเดียวก็ไม่พอสิตัก
อีกหน่อยแต่อีกหน่อยพล
โอเคเอาคนลูก
คนน้ำเกลือให้ละลายนิดนึง
อันนี้เอาคน
เก่งมากเลยครับ คนน้ำเกลือให้ละลายก่อน
ก่อนครับ
อันนี้คือเกลือเม็ดนะลูก
เกลือเม็ดครับอันนี้เกลือเม็ด
คนนะครับคนก่อน
เกลือเม็ด
คนอย่างเดียวลูก
เดี๋ยวขอไปฝั่งนู้นหน่อย
เชิญค่ะตามสบายเลยพี่
คนไปก่อนลูกคนไปก่อน
อ่ะ
ติดลูกอ่อนนิดนึง
นี่คือเกลือเม็ด เกลือเม็ดเกลือมันก็เค็มนะลูก ร้อนไหมแม่ลืมหยิบพัดมาหนู อ่ะคนคน
คน ได้ยังครับเดี๋ยวพอแล้วลูกเดี๋ยวเอาตักน้ำเอาแต่
แล้ว
เขามีพัดให้ใช่ไหมไปเอาได้ใช่ไหม
น้ำเอาน้ำใส่ในนี้เลย
ฮะ
เขามีพัดให้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พัดไม่มีค่ะส่วนมาก
หนูหมายถึงในรถเรา
อ๋อ สามารถไปเอาก่อนได้นะคะ
เอาไปเอา
เสร็จแล้วแม่
เพราะเราใช้เวลาอยู่ไม่
พัดมา
เสร็จแล้ว
เป็นไร
เสร็จแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วเราเอาน้ำเกลือเลยหนูตักน้ำลูกตักน้ำใส่ในนี้น้ำในถ้วย
ตักเนี่ยในนี้น้ำใส่นี้
โอเค ใส่ในนั้นเลยโอเค
แม่สงกรานต์
ใส่ใส่ให้หมดเลยครับเอาแต่น้ำนะใช่แป้งสงกรานต์อันนี้
แป้งดินสอพองน้ำพลพูดดิ
เขาเรียกดินสอพองครับ
มันจะน้อยไปไหมคะของพล
เดี๋ยวนะอย่างนี้ดีกว่า
น้อยไปไหม เทไปเลย
โอเค ใส่ไว้ก่อนเอามือบีบแป้งเลยลูก
ขยำ
ไม่เป็นไรเรามีอ่างล้างมือเราไม่ต้องกลัวเปื้อนนะลูก
ขยำเลยขยำเลย
เก่งมากครับบี้เลยบี้ให้เป็นบี้ให้
ขยำ
ละเอียดละเอียดครับคนเก่ง
ขยำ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 
มันแข็งอ่ะ
ค่อยๆบี้ลูกค่อยๆค่อยๆแตกเลยเราจะยินโดนน้ำเดี๋ยวจะ
มันจะค่อยๆแตกถ้าโดนน้ำ
ไม่เป็นเหมือน
ป้าทำให้
นะ
เค้กเลย
เอ้ยเหมือนเค้กเลย
ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราค่อยๆหยอดน้ำให้น้องทีละนิดทีละนิดนะคะ บี้ให้ละเอียดเลยพอโดนน้ำมันจะละเอียดแล้วเห็นไหมลูก
ขยำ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  ขยำขยำขยำอ่ะพี่กินเละแล้วพี่กินเละแล้ว ของพี่กินเละแล้วเห็นไหม บดออกแรงขยำเหมือนดินน้ำมันเลย
ขยำ
ให้มือบนเยอะ
ไปนั่งไปนั่ง
ใช่เลอะไม่เป็นไรเลอะเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรครับมีอ่างล้างมือครับไม่เป็นไรลูก
ล้างเดี๋ยวเราล้าง
เรามีอ่างล้างมือไม่เป็นไร
อยากให้มันนี่
อย่าไปยุ่งกับพี่อย่า
ให้มันเยอะ
เลอะไม่เป็นไรเลอะเดี๋ยวล้างได้
ไปพอละมาเปื้อนหมดละ
ขยำเลยแบบพี่กิตมองพี่กิต
นั่ง เดี๋ยวป้าเทน้ำให้นะครับ ได้ยังเอ่ยใส่ทีละนิดพี่ให้ละเอียดนะลูก